วันนี้พามากินสลัดกันนะคะ สลัด นี่ La salade La salade สลัด Avec un œuf avec un œuf avec un œuf au poulet rôti au poulet rôti avec la sauce César ก็คือสลัดกับไข่ไก่ แล้วก็ซอสซีซ่าเหมือนที่เขาเรียกว่าซีซ่าสลัดนั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็บอกด้วยว่า fourchette incluse แปลว่ามีส้อมมาในตัวด้วย อันนี้ก็คือส้อมที่มาได้มาจากแพ็กเกจนี้ก็คือ fourchette ส้อม Ah oublie pas il y a du pain aussi มีขนมปังมาให้ด้วยนะคะ Il y a du pain trois même ทั้งหมดนี้เราซื้อมาจากคาฟูในราคา 5 ยูโร 40 ซองทิม ซึ่งเป็นราคาประมาณ 200 บาทไทย กับสลัดถ้วยแค่นี้ นั่นแหละ Bon appétit.